สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนลำโพงของ Oppo นะคะ เครื่องนี้เป็น Oppo เอเจ็ดนะคะ
มีเพื่อนอยู่น้อง
อันนี้เป็นลำโพงเก่าของ
ได้ได้ อันนี้อันนี้ดอบดอบเล็ก
Oppo เอเจ็ดนะคะ นี่นะคะหน้าตาก็จะเป็น
ดอบดอบเล็กผมนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะจัดไปให้เพื่อนอีกคน
แบบนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ทำการแกะลำโพงออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นลำโพงล่างนะคะ
นี่ครับไกล
โทรศัพท์เนี่ยจะมีลำโพงอยู่สองตัวนะคะ
นี
จะมีลำโพงบนสำหรับสนทนานะคะ
่
ส่วนลำโพงล่างนะคะสำหรับ
อีกลูกนึงอยู่ไหน
เปิด YouTube พวกนี้นะคะ
อยู่ นะเพื่อน
นี่นะคะ
ไม่ไหวแรง
อาการก็คือเปิด YouTube แล้วเสียงไม่ออกนะคะ เสียงลำโพงล่างไม่ออกนะคะ
อันนั้นอันนั้นโหลดเล็กเพื่อนอันนั้นโหลดเล็ก
แล้วก็ส่วนลำโพง
คนเดียว
ตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ในตัวเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูนะคะ
เดี๋ยวไปเข้าวงอ่ะ
ว่าหลังจากเปลี่ยนลำโพงตัวใหม่ไปเนี่ยสามารถ
ไกลด้วย
เสียงมันจะออกไหม คู่นะคะ
เหี้ยไม่รู้อย่างไร ได้
นะคะ นี่นะคะ
โหลดโหลดลูกเดียวลูกนึง อ๋อลูกเล็กใครจะเอาก็เอาไปเลยก็ได้
I try to hide, but something broke.
ซื้อซื้อ เลยก็ได้เอา
I try to sing,
ของซื้อปากกาเลยก็ได้
couldn't hit the notes. The words kept catching in my throat.
อ่า
เอาก็ได้
อันนี้เปิดลำโพงเสียงออกแล้วนะคะ หลังจากเปลี่ยนลำโพงตัวใหม่ไปนะคะ นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนลำโพงของ Oppo เอ เจ็ด นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนลำโพงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลำโพงบนหรือลำโพงล่างนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ